วินซ์ไฟฟ้าดึงรถบดถนนขนาด สิบ ตันขึ้นรถบรรทุก หก ล้อ ช่วงยาว สามารถใช้งานได้จริง ทดแทนวินน้ำมันเดิมได้เลย ด้วยรถบดถนนขนาดไม่เกิน สิบ ตัน ดึงได้อย่างสบายๆ ใช้งานจริงมาแล้วหลายงาน อายุการใช้งานยาวนานกว่าวินปกติทั่วๆไป มีทีมช่างที่พร้อมให้บริการติดตั้งและดูแลหลังการขายเป็นอย่างดี ที่สำคัญหลังจากติดตั้งแล้ว ถ้าดึงแล้วไม่ขึ้น ทางเราไม่เก็บสตางค์ และยิ่งไปกว่านั้น ทางเรามีอะไหล่ไว้คอยบริการ ท่านจึงไม่ต้องทิ้งวินเพื่อเสียงบประมาณเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดเวลา ด้วยองค์ประกอบ สาม ประการรวมกัน หนึ่ง วินมีคุณภาพ สอง มีช่างไว้บริการ สาม มีอะไหล่พร้อมมูล ลูกค้าจึงไม่เสียโอกาส ไม่เสียอารมณ์ สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง มีการทดสอบใช้งานจริงก่อนจ่ายตังค์ พร้อมอบรมการใช้งานอย่างถูกวิธีให้ถึงบ้านหรือโรงงานของลูกค้า และด้วยประสบการณ์งานติดตั้งมานานกว่า ยี่สิบ ปี นำเข้าสินค้าของ Hi-Winch มาสามกว่า สามสิบ ปี จึงมีผลงานออกไปมากมาย ตั้งแต่วินขนาด สิบ ตัน จนถึงขนาดดึง สามสิบ ตัน เพื่อทดแทนวินน้ำมันเดิม ซึ่งอาจจะมีความยุ่งยากในการใช้งาน แต่อย่างไรก็ดี ทางเราก็มีวินน้ำมันพร้อมอะไหล่ไว้คอยให้บริการท่านอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องห่วง หายห่วง สนใจติดต่อรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านบนได้เลยพร้อมปรึกษาฟรี